อยากเป็นคนมีเสน่ห์ต้องรู้ สาม สิ่งนี้ ตอนนี้มีใครบ้างครับที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์หมดเสน่ห์ทำไมผู้ชายเดินห่างออกไปทำไมเขาเคยคุยแล้วเขาไม่คุยในวันนี้ทำไมนะทำไมเต็มไปหมดเลย จริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องรู้ สาม สิ่งนี้ก่อน ข้อที่หนึ่งคุณต้องรู้ก่อนว่าความสวยเป็นแค่สิ่งหนึ่ง เป็นแค่หนึ่งเสน่ห์เท่านั้น จริงๆโลกใบนี้มีเสน่ห์อีกเยอะนะ ผู้หญิงยังมีอีกเสน่ห์อีกหลายๆส่วนที่คนไม่รู้ เช่นความเป็นตัวเองในแต่ละคนก็เป็นเสน่ห์สำหรับผู้ชายบางคนนะครับ สอง อาจจะเป็นคนพูดจาหวานๆน่ารัก ก็จะมีผู้ชายที่ชอบเหมือนกัน ข้อที่สามอาจจะแบบดูเซ็กซี่ อันนี้ก็เป็นแรงดึงดูดอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึง บางคนเซ็กซี่แบบเปิดเผยเกินไป ก็อาจจะหมดเสน่ห์หรือว่าดึงดูดเสน่ห์ไปหาผู้ชายที่คุณอาจจะไม่ได้ชอบอย่างนั้น ก็ต้องระวังนิดนึงเป็นเส้นบางๆเนาะ ข้อที่สี่ เสน่ห์ของการพูดจา คนที่พูดจาเป็นพูดจาน่ารัก ดูแบบดูพรีเมียม ดูพูดแล้วแบบเฮ้ยดูมีคลาส พูดแล้วแบบหลงจังเลยหลงคำพูดเนี่ยก็มีอีกเยอะนะครับ บางคนเนี่ยแค่พูดเป็นนะ ความสวยตามมา หลายๆคนและหลายคู่บนโลกใบนี้นะครับ ที่แบบคุณไปดูก็ได้ เริ่มจากเขาหน้าตาดูไม่ดีด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าพอเขาพูดเป็นก็มีดึงดูดผู้ชายเข้ามาหาเยอะมาก แล้ววันหนึ่งเขาก็ค่อยๆปรับเรื่องของความสวยงามได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อย่าลืมนะครับคำสุภาษิตของไทยดีมากๆเลยก็คือไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ดังนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องสวยตั้งแต่เกิดนะครับ หลายคนอ่ะ พอโตขึ้นก็เดี๋ยวสวยขึ้นมาเอง หรือถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณยังไม่สวย ไม่เป็นไรครับ ผมจะแนะนำเพิ่มเติมให้อย่างหนึ่งเป็นกุญแจสำคัญก็คือสวยที่สุดในเวอร์ชั่นของคุณก็พอนะครับ คุณก็พัฒนาความสวยของคุณไปเรื่อยๆ ศึกษาเพิ่มเติมได้สิ แต่งหน้ายังไง แต่งตัวยังไงนะครับ ก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ ข้อที่สอง อย่าเปรียบเทียบ จริงๆอ่ะ เราถูกปลูกฝังนะครับ การเรียนของเราเนี่ยบางครั้ง มีการสอบ มีการเปรียบเทียบ มีการแบบ เออ คนนี้เก่งกว่า คนนั้นเก่งกว่า ซึ่งผมอยากจะบอกว่าคนที่เก่งกว่าเขาก็อาจจะจำดี นึกภาพออกไหม จำดีก็เป็นหนึ่งในเหตุผลของความเก่ง แต่คนที่เก่งในโลกใบนี้นะครับ ยังมีอีกหลายส่วน ไม่ใช่แค่จำเก่งอย่างเดียวครับ บางคนจำไม่เก่ง แต่ว่าเขาเก่งในเรื่องอื่นก็มี ดังนั้นเนี่ยอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น นั่นคือสองข้อแรกก่อนที่จะไปถึงข้อที่สำคัญที่สุดก็คือข้อที่สาม หลังจากที่เรามีสองข้อนี้แล้วก็คือข้อหนึ่งต้องเข้าใจก่อนความสวยเป็นแค่เสน่ห์อย่างหนึ่งเท่านั้น ข้อที่สองอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะว่าคุณคือตัวคุณไม่เหมือนใคร ยกเว้นคุณอยากจะไปเหมือนโอเคไหมครับ และมาสู่ข้อที่สำคัญที่สุดก็คือข้อที่สาม แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยปรับความคิดในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองมาก่อนนะครับ คุณก็อาจจะไม่เกิดข้อที่สามก็ได้ ข้อที่สามนั่นก็คือการพูดให้เป็น การพูดให้เป็นเนี่ยเป็นทักษะอย่างหนึ่ง ผมอยากจะบอกว่าให้ทุกคนอ่ะไปฝึกฝนเรื่องของการพูด ไม่ต้องแบบโหไม่ต้องลงลึก ไม่ต้องลงคอร์สนะครับ พูดฝึกฝนง่ายๆนี่แหละ เราแค่เรียนรู้ หรือดูจากช่องผมก็ได้ ผมก็จะพูดเสมอว่าอ่ะพูดยังไงนะ ชื่นชมยังไง ทักเขายังไง ชวนเขาคุยยังไงให้เก่ง นั่นแหละครับ คือทั้งหมดทั้งมวลของวิธีการพูด ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูในคลิปต่างๆ ที่ผมพูดเรื่องของการพูดคุยให้สนุก ไม่ว่าจะเป็นคลิปเรื่องของการพูดให้สนุก คุยยังไงให้ผู้ชายติดตาม พูดยังไงให้ผู้ชายทำตาม ก็ลองไปติดตามดูในแต่ละคลิปได้ และถ้าเกิดคุณอยากจะพูดให้เป็นนะ นอกจากคุณจะฝึกแล้วผมให้เทคนิคเพิ่มเติมก็คือคุณต้องฟัง ไม่ว่าคุณจะฟังจาก YouTube จากอะไรก็ตามเนี่ยที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือคุณต้องฟังคนที่คุณรัก คุณต้องฟังเพื่อนของคุณ คุณต้องรับฟังคุณพ่อคุณแม่ แล้วพอเราฟังเยอะๆขึ้น เราจะเริ่มรู้แล้วว่า เราควรจะพูดตอนไหน เราควรจะพูดยังไง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ชอบฟังคนอื่นพูด คุณก็จะไม่รู้ว่าคุณควรจะพูดยังไง เพราะฉะนั้นสองข้อแรกนี่คือ คุณต้องปรับความคิดของคุณก่อน เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับสองข้อแรกก็คือไม่ปรับความคิดแล้ว เขาก็จะไม่อยากทำอะไรแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณปรับความคิดในสองข้อนี้แล้ว สิ่งตามมาก็คือข้อที่สามคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นฉันก็สามารถเพิ่มเสน่ห์ได้ด้วยการพูดใช่ไหม ฉันควรจะต้องฝึก ฉันควรจะต้องฟัง ฉันควรจะต้องพูดได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยใครฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยว่าต่อไปนี้คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่มีแต่คนรักคุณ มีแต่คนอยากเข้าใกล้คุณ รวมถึงความรักที่ดีในอนาคตด้วยนะครับ